ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวส่องก็สามารถดูได้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัว ก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Emperor ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะ เป็นชาวราศีเมษหรือเปล่านะ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมค่ะนะ หรือไม่คนนี้ค่ะ ก็อาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะ ประมาณ 5 ปีก็ได้ค่ะ แล้วก็มีภาวะเป็นผู้นำสูงนะคะ อีโก้เยอะนิดนึงนะคะ พูดอะไรไปเขาก็ไม่ค่อยได้ฟังค่ะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยจะเอาความคิดของเขาเนี่ยเป็นหลักนะ ส่วนเวลาที่คุณทะเลาะอะไรกันเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยได้ง้อหรอก มีแต่คุณเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ต้องเข้าหาเขาอะนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ King of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษอีกแล้วค่ะ แล้วก็ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ดูจากไพ่2ใบนี้นะคะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาหยิ่งทะนงในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ โลกหมุนรอบตัวเขาเองนะคะ นะ เขาชอบให้คนเนี่ยมาพะเนาพนอเขา เอาใจเขานะคะ มาดูกันต่อ แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะ แสดงความรู้สึกแบบบอกคิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยหวานนะคะ คุณขา นะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ สี่ดาบนะคะ สี่ดาบเนี่ยก็อาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์เนี้ยจบลงไปแล้วก็ได้นะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่งอนงอนกันอยู่ แล้วก็มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ นะ หรือตัวคุณเนี่ยค่ะ คิดว่าอยากจะเลิกเหลือเกินนะ เบื่ออีโก้ของเขา เบื่อการที่เขาไม่เข้าใจเราเลย อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุมภ์ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ กวางอยากให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เหมือนพร้อมจะบวก ตลอดเลยค่ะไม่คุณก็เขานะคะนะ ไม่ว่าจะเป็น ด้วยเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่องประซิวประสร้อยก็ได้นะเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปได้นะคะดังนั้นเราอาจจะต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมสตินิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่10เหรียญค่ะแล้วก็ตามด้วย7ดาบค่ะ9เหรียญนะคะ มีไพ่10เหรียญขึ้นมา7ดาบขึ้นมานะคะกวางมองเป็น2มุมนะคะมุมแรก คุณกับเขาเนี่ยเป็นครอบครัวกันเป็นแฟนกันนะคะแล้วคุณไปจับได้ค่ะว่าเขาคนนี้มีมือที่3มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงก็ทำให้คุณเนี่ย จบกับเขา นะคะเลิกลากับเขานะคะหรือว่ามันอยู่ในช่วงที่ กำลังพูดคุยก็ได้พูดคุยถึงปัญหาเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงเธอจะเลือกใครเธอจะแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อะไรที่แบบคาราคาซังแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะส่วนที่2นะคะก็คือตัวคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เขาเนี่ย มีคนของเขาอยู่แล้วนะมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วแล้วตัวคุณไปรู้เข้า นะ การที่เขาแอบไปทำนู่นแอบไปทำนี่สรุปแล้วแอบไปเจอบ้านใหญ่ค่ะแอบไปเจอตัวจริงค่ะคุณไปจับได้คุณก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วก็อาจจะ จบลงไปก็ได้ นะคือต่างคนต่างไปนะหรืออาจจะอยู่ในช่วงที่บล็อกกันเนาะบล็อกกันแล้วดูท่าทีว่าเขาจะทำยังไงมี take action อะไรหรือเปล่าก็ได้นะคะนะ มาดูต่อนะคะว่ามีเรื่องอะไรอีกบ้าง มีไพ่9เหรียญนะคะแล้วก็3ถ้วยค่ะ Hermit นะคะ หลายคนนะคะอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่กวางพูดไปแล้วก็เลิกลากันไปแล้วแล้วมันเกิดการฝังใจ นะคะแล้วทำให้คุณเนี่ย ไม่ไปคบใครเลย ไม่เปิดโอกาสให้ใครเลยอยากอยู่คนเดียวเงียบๆเหมือนฤาษีอยู่ในถ้ำอย่างเงี้ย นะเล่นเกมอะไรก็ว่าไปดูหนังฟังเพลงไปนะแต่ไม่ขอที่จะคุยกับคนใหม่หรือว่าคุยก็แค่5นาทีแล้วก็รู้สึกเบื่อแล้ว อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่กวางอยากจะบอกเลยค่ะนะชาวราศีกุมภ์ในเดือนเมษายนนะ มีเสน่ห์มากมาย นะคะเห็นไหม เป็นไพ่ที่บอกว่ามีเสน่ห์มากมายเลยนะคะ นะ ใครๆก็จะหลง คุณอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงคุณก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะนะอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะคนโสดนะคะ ทุกๆคนที่ราศีนี้จะมีเสน่ห์ แต่ว่าต้องบริหารเสน่ห์ให้ดีๆด้วยนะอย่าไปบริหารเสน่ห์มั่วซั่วนะเดี๋ยวมันจะอีลุงตุงนางนะคะคุณขานะกวางก็เลยโฟกัสไปที่คนโสดค่ะว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ที่จะออกจากถ้ำถ้าคุณพร้อมที่จะออกจากถ้ำคุณจะเจอความรักในรูปแบบ3ถ้วยเลยประสบความสำเร็จ คุณสามารถไป search ได้เลย3ถ้วยแปลว่าอะไร wedding ceremony นะคะประสบความสำเร็จ แล้วก็อะไรอีกอะcelebrate เนอะ ลองไป search ดูได้เลยกวางบอกเลยค่ะว่าตัวคุณนะ จะได้เจอความรักที่ประสบความสำเร็จนะ ให้เปิดใจ ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ แล้วก็ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ยังไม่ได้เลิกกันหรอก บางคนอยากจะเลิกเต็มทีแล้วแต่เลิกไม่ได้นะคะเห็นไหมมันมีไพ่2เหรียญไพ่ที่วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่ค่ะต้องขออภัยจริงๆนะคะมันไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้จริงๆค่ะนะคุณสองคนเนี่ยยังไม่ขาดต่อกันนะคะ ยังไงก็จะได้มาพูดคุยกันค่ะใครที่บล็อกไปแล้วนะคะเชื่อกวางเลยค่ะว่าเดี๋ยวมันก็ปลดบล็อกค่ะนะแล้วเดี๋ยวก็ได้พูดคุยกันนะคะเรื่องที่ดีพยายามรับเอาไว้เนาะ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันไปหรือคุณรู้สึกว่าไพ่ในวันนี้มันมีเรื่องดีๆก็เหมือนกันเนาะอย่างนั้นก็ ขอให้เรื่องดีๆนี้เกิดขึ้นกับตัวเราละกัน แบบนี้ค่ะนะ เป็นการ manifest ไปในตัวเป็นการอธิษฐานจิตไปในตัวนะคะ เดี๋ยวกวางขอเปิดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ กวางขอเปิดเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าในช่วงในเดือนนี้ค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอาจจะเป็นเรื่องงานของคุณก็ได้นะคะความคิดของเขาก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ให้ไพ่บอกมานะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะส่วนถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะสิ่งที่กวางต้องการก็คือชื่อเล่นของคุณแล้วก็ชื่อเล่นของเขานะคะ วันเดือนปีเกิดไม่ต้องนะจ๊ะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่10ดาบนะคะ แล้วก็1ถ้วยค่ะไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่นะ นะ ยังไงคุณก็เริ่มต้นใหม่ได้อยู่แล้วนะคะ2ถ้วยค่ะคุณจะเจอรักดีๆแน่นอน1ถ้วย2ถ้วยนะคะ นะ1ถ้วย2ถ้วยเจอรักดีๆแน่นอน แต่บางครั้งอ่ะเราก็อาจจะต้องแบบ ก็อาจจะต้องมีเจ็บก่อนเนาะ ถ้าคุณมีค้างคากับความสัมพันธ์ที่ ดูแล้ววายป่วงอะ <laughs> เราก็อาจจะต้องเจ็บกับความสัมพันธ์นั้นก่อนถึงจะได้เจอความสัมพันธ์ที่มันดูแล้วสว่างไสว ดูโล่งปลอดโปร่งอะไรแบบนี้นะคะ นะคุณไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่เจอคู่นะคะไพ่มันขึ้นมาแล้วค่ะว่าตัวคุณมีคู่นะ ต่อมาค่ะ Queen of Cup แน่นอนค่ะนะมีคู่มีคู่ ไพ่เดทค่ะคนคนนั้นนะคะอาจจะมาจากแดนไกลก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรืออาจจะทำงานพวกเกี่ยวกับสาธารณสุขนะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะคนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตคุณนะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะเจอรักที่ดีหรือว่าอยากให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันไปในทิศทางที่ดี เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ไปเที่ยวค่ะ เดินทางไกลค่ะ นะ ต่อมานะจ๊ะ6ถ้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ที่กวางบอกไปค่ะว่าเขาจะ ติดต่อมาใช่ไหม เขาจะติดต่อมาค่ะ6ถ้วยนะจ๊ะ ต่อค่ะต่อค่ะ6ไม้ค่ะเขายังอยากไปกับคุณอยู่นะความรักความสัมพันธ์เนี้ย ยังคงไปได้อยู่6ไม้มันก็จะมีแบบ อุปสรรคอะ อุปสรรคแหละ อุปสรรคเลย <laughs> ดูสังเกตจากไพ่นะคะเป็นไพ่ที่ ทหารนายหนึ่งนะคะท่านนายพลไปรบมาใช่ไหม แล้วก็ได้ชัยชนะมา ก็เปรียบได้คือคุณนั่นแหละค่ะที่อยู่บนหลังม้า คุณก็จะต้องแบบผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะ จนชนะค่ะมันเป็นไพ่ที่มันมีสตอรี่แบบนั้นนะคะ กวางว่าจะทำคลิปสอนไพ่นี่ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ The World ค่ะ มีใครที่ มี plan จะย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมเอ่ย มีโอกาสที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันนะ ต่อมาค่ะหรือไม่นะคะไพ่ The World ในอันนี้อาจจะหมายถึงว่า เขาเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยเข้าใจเขามาก คุณคือโลกทั้งใบของเขาคุณ complete เขา คุณทำให้เขามีความสุขนะคะนะ หรืออีกในหนึ่งนะคะคนที่เลิกลากันไปแล้วอ่ะ คุณเนี่ยยัง move on ไม่ได้ ยัง move on เป็นวงรีอยู่เลยค่ะ <laughs> เดินเป็นแบบเนี่ยเป็น oval อย่างนี้เลยนะคะเดินเป็นวงรีใช่หรือเปล่าจ๊ะ ต่อมานะคะ10ถ้วยค่ะ โอ้โหไพ่โคตรดีขอโทษ ไพ่ดีมากนะคะ1ถ้วย2ถ้วย Queen of Cup The World 6ไม้แล้วก็ตามด้วย10ถ้วย ว่าขอแยกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจง่าย ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งติดต่อคุณกลับมาแล้วนะคะ แล้วคุณจะถามกวางว่าคุณจะให้โอกาสเขาดีไหม คุยไปได้เลยค่ะให้โอกาสเขาได้เลยค่ะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนมีโอกาสจะไปต่อได้ แน่นแฟ้นได้นะคะมีอนาคตเลยแหละ นะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เรื่องราวที่คุณทะเลาะอะไรกันมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะคลี่คลาย แล้วก็จะคบกันต่อได้เรื่อยๆเลย นะคะได้เรื่อยๆเลยเป็นครอบครัวได้เลยนะคะแล้วก็จะก้าวหน้า อย่างคนที่เป็นแฟนกันยังไม่เคยเจอพ่อเจอแม่เลยเนาะอ่ะมีโอกาสจะได้เจอพ่อแม่เขา ลูกเต้าเหล่าใครวะ background เขาเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นความคิดของเขาก็ได้ค่ะว่าเขาคิดว่าตัวคุณนั้นคือครอบครัวของเขานะคะ ว่าขออีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่5ถ้วยค่ะ5ถ้วยนี่คือความคิดของเขาเขาอยากให้คุณปล่อยวางบ้างค่ะ ปล่อยวางเรื่องบางอย่างบ้างนะคะแสดงว่าคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่อ่ะเป็นคนที่ชิลมากอ่ะ ไม่ค่อยคิดอะไรเลยอ่ะไม่ค่อยมีอะไรอยู่ในสมองเลยนะคะ นะเขาก็เลยบอกให้คุณปล่อยวางบ้างแล้วก็มาโฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะคะ ข้อความจ้า หนึ่งใบค่ะเขาบอกว่า ความสวยของคุณเนี่ยมันทำให้เขาตื่นเต้นอยู่นะ ความสวยของคุณมันทำให้เขาประทับใจอยู่นะคะดังนั้นนะคะคุณจะต้องดูแลตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เมื่อวานกวางเพิ่งไปทำหน้ามาเองคันยุบยิบยุบยิบไปหมดเลย <laughs> เอาเป็นว่า ต้องดูแลตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขามี plan ที่จะเซอร์ไพรส์คุณนะคะI don't know what it is แต่ว่า ก็เป็น plan ที่ดีแหละนะคะอาจจะพาคุณไปทานข้าวไปต่างจังหวัดอะไรก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ไพ่บอกว่าบางครั้งเนี่ย คุณก็ตามเขามากเกินไป เขาไม่ชอบให้ตามนะคะอันนี้ก็อาจจะบางคนเนาะไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ตามนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะจ๊ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยซ่อนความรู้สึกจริงๆอ่ะเอาไว้ข้างใน ไม่ได้บอกให้คุณรู้ มันก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าดูจากไพ่ที่เปิดขึ้นมาในลักษณะบุคคลเนาะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกไม่ค่อยพูดเรื่องหยุบหยิมอะไรแบบนี้ค่ะ นะ เขาก็เลยแบบพูดไม่เป็น นะคะ ซื่อบื้อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวราศีกุมภ์นะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย